สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของผู้ติดตามหรือว่า follower ของ Facebook นะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะครับอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนได้เลยนะผมเพื่อจะเข้าสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม Social ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel จะเป็น คิว อาร์ code ด้านล่างเพื่อสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนที่ดู อ่าหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วเพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มสีเขียวตรงนี้กันก่อนได้เลยนะคลิกเข้าไปนะ เอาสู่หน้านี้เพื่อนกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านได้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะผมหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีแดงด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้นะผมตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะเพื่อนเลือกในส่วนของ Facebook ได้เลยนะผมอันเลื่อนลงมาเพื่อเจอหมวดหมู่ตรงนี้นะผมคลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะเพื่อนเลือกในส่วนของเพิ่มผู้ติดตาม Facebook ได้เลยนะเอาตรงนี้เลยนะ บริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผมในส่วนของลิงก์ไป copy ลิงก์ อ่าเพจหรือว่าลิงก์โปรไฟล์ที่เพื่อนต้องการเพิ่มผู้ติดตามได้เลยนะเป็นเพจนี้นะผม copy นี้มานะผมแล้วก็กดวางลิงก์ได้เลยนะ ใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มสักหนึ่งร้อยผู้ติดตามแล้วกันนะแล้วกดสั่งซื้อได้เลย ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้แล้วตอนนี้ผู้ติดตามของเรากำลังเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะครับระหว่างที่รอจะขอแนะนำเมนูต่างในเว็บไซต์เพื่อนเลยละกันนะผมในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อก็จะบอกออเดอร์ต่างที่เราเคยสั่งซื้อไปนะครับที่กระพริบอยู่เป็นออเดอร์ใหม่ล่าสุดของเรานะผมซ้ายบนตรงนี้เป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับตรงกลางเป็นรายละเอียดต่างๆนะผมด้านล่างตรงนี้ก็เป็นสถานะนะผมถ้าเสร็จเรียบร้อยขึ้นสีเขียวก็เสร็จเรียบร้อยเพื่อนเลยนะ ในส่วนเมนูเติมเงินนะผมจะมีสามช่องทางการเติมให้เพื่อนเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code TrueMoney Wallet หรือว่า Crypto Currency นะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน คิว อาร์ Code ละกันนะผมใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมแล้วกดเติมเงินได้เลยนะขึ้น คิว อาร์ Code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ ในส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนะผมหากเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆมาที่เมนูนี้ได้เลยนะเราสามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะแล้วกดส่งตั๋วไปได้เลยเพื่อนจะ add ไลน์ตรงนี้ก็ได้นะผมขวาบนก็ได้ปุ่มไอคอนไลน์เนี่ยคลิกเข้าไปเป็น คิว อาร์ Code เพื่อนๆสแกน add ไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะเพื่อนมาสามารถมาคัดลอกลิงก์ตรง ในส่วนของเมนูขออภัยนะผมในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนได้นะผมเดี๋ยวผมช้านิดหน่อยต้องขออภัยเพื่อนเพื่อนด้วยนะผม ครับผมเพื่อนก็สามารถมา copy ลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์กับคนอื่นๆได้เลยนะผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมถึง ห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษอย่างหนึ่งครับเราเลยนะซีรีส์หนังจีนนะผมเพื่อนใช้จ่ายในเว็บไซต์ครบห้าร้อยบาทนะผมสามารถปลดล็อกดูเมนูซีรีส์หนังจีนกันได้เลยฟรีๆนะผมมีซีรีส์เพื่อนเรื่องมากถึง หนึ่งพันสองร้อย เรื่องกันเลยทีเดียวนะผมถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะผมเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์แล้วสามารถดูซีรีส์กันได้ฟรีๆอีกนะ ตอนนี้นะผมคิดว่าในส่วนของยอดผู้ติดตามที่ผมเพิ่มไปน่าจะเพิ่มมาแล้วต้องขอไปเช็คดูก่อนนะ ตอนนี้ สี่ร้อยสี่สิบสี่ คนนะลองกด refresh ดูเลยแล้วกันนะ ยังไม่เพิ่มนะผมอาจจะรอสักพักหนึ่งนะผมพอเว็บไซต์เขา run ตามคิวครับเรานะผมเพื่อนไม่ต้องตกใจไปนะผมถ้าเกิดยอดผู้ติดตามของเรายังไม่เพิ่มขึ้นมาก็รอสักครู่หนึ่งนะแต่ว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพื่อนเลยผมตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ผู้ติดตามของผมเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากผมรอมาสักพักนึงนะผมตอนนี้ผู้ติดตามของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปแล้วนะผมก็ไม่นานมากนะผมแป๊บเดียวเองเท่านั้นนะผมยอดผู้ติดตามของผมก็เพิ่มขึ้นมาเลยนะผมถือว่าสุดยอดจริงๆนะผมเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดอะไรต่างๆให้เพื่อนได้นะไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับหากเพื่อนสนใจใช้บริการเว็บไซต์นะผมสามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อไปใช้งานกันได้เลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ